การคำนวณแบบเมื่อกี้นี้ อันที่3เนี่ยเป็นการวิธียอดลดลงคือค่าเสื่อมในปีแรกจะสูงแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆแต่วิธีนี้นะครับจะเป็นยอดแบบเพิ่มขึ้นสลับกับวิธีเมื่อกี้นะครับก็คือเขาบอกว่ามีแนวความคิดว่าสินทรัพย์เนี่ยมันจะให้ประโยชน์แล้วก็มามีประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้นในปีหลังๆอันนี้แนวความคิดต่างจากวิธีเมื่อกี้นะครับวิธีเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าสินทรัพย์มีประโยชน์ในปีแรกใช้ประสิทธิภาพปีแรกสูงแล้วปีหลังจะต่ำแต่ตัวเนี้ยเขามองว่าสินทรัพย์เนี่ยมีประสิทธิภาพในปีหลังๆสูง ก็เป็นไปได้นะมันแล้วแต่ผลิตภัณฑ์ด้วยว่าเขาผลิตอะไรบางครั้งเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดอาจารย์ซื้อสินเครื่องจักรมาใหม่ปัญหาของเครื่องจักรใหม่ก็คืออะไรครับรู้ไหม คือมันผลิตแล้วมันยังไม่ลงตัว คือเครื่องจักรมันอาจจะต้องเซตนั่นหน่อยเซตนี่นิดชั้นแรกๆเนี่ยของที่ผลิตออกมาเป็นไงครับเสียมากกว่าได้มากกว่าดีบางทีผลิตออกมาแล้วของเสียมันเยอะของดีมันน้อยแต่พอทำไปนานๆเป็นไงครับเหมือนเรารู้ว่ามันทำยังไงถูกไหมของดีก็จะเริ่มเยอะเครื่องจักรก็ใช้ประเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะเข้า concept แบบนี้นะครับ ฉะนั้นการคิดค่าเสื่อมราคามันก็จะต้องคิดนะครับในระยะแรกๆเนี่ยจะค่อนข้างจะน้อยนิดนึงแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับวิธีที่เขาใช้นิยมใช้ก็จะมีอะไรบ้าง 1 วิธีกองทุนจม วิธีกองทุนจมวิธีพวกนี้จะคำนึงถึงเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับการเกิดของดอกเบี้ยวิธีกองทุนจมเนี่ยมองว่าเขามองอย่างนี้หลักการง่ายๆคือนึกถึงนักศึกษาซื้อรถมีรถ1คัน วันที่นักศึกษาซื้อรถมาคันละ 500,000 นักศึกษาตั้งใจใช้กี่ปี5ปีถูกไหมครับพอครบ5ปีนักศึกษาต้องซื้อรถคันนั้นใหม่อีกไหม ซื้อใหม่อีกคันไหมเปลี่ยนถูกไหมครับก็คือเปลี่ยนนั่นแหละทีนี้เปลี่ยนเขามีข้อสมมติฐานว่าก็เปลี่ยนในราคาเท่าไหร่ครับ 500,000 ตามทันไหม ก็เปลี่ยนในราคา 500,000 ฉะนั้นเขามองว่าค่าเสื่อมราคาในแต่ละปีที่นักศึกษาคิดนั่นคือเงินที่กันไว้เพื่อซื้อรถคันใหม่ ตามทันไหม ตามทันใช่ไหมเข้าใจ concept ใช่ไหมของคุณจมก็คือ ได้รถมา1คัน 500,000 5 ปีปีละ 100,000 ถูกไหมครับเขามองว่าค่าเสื่อมในแต่ละปีที่นักศึกษาคิดในแต่ละปี 100,000 100,000 100,000 เนี่ยเพื่อจะไปซื้อรถคันใหม่แบบเดิมในอีก5ปีข้างหน้าในราคา 500,000 นั่นแหละมันคือวิธีกองทุนจม แต่ทีนี้ เราเก็บทุกปีเราเก็บเงินเหมือนเราเก็บเงินเลยครับวิธีนี้เก็บเงินทุกปีปี 100,000 100,000 100,000 100,000 คำถามคือ เราเก็บเงินไว้ในไหหรือเก็บเงินไว้ที่ธนาคาร ธนาคารตามทันนะได้ดอกเบี้ยไหมครับ ได้ฉะนั้นถ้าได้ดอกเบี้ยธนาคารเราจำเป็นต้องเก็บเต็ม 100,000 ไหม ไม่เพราะว่าธนาคารจะชดเชยดอกเบี้ยส่วนหนึ่งมาให้เราฉะนั้นเวลาเก็บจริงๆมันอาจจะเก็บแค่ 99,000 บาทสมมติอย่างเงี้ย ที่เหลือธนาคารก็ออกให้อีก 1,000 บาท ทุกๆปีอย่างเงี้ยเป็นลักษณะแบบนี้ฉะนั้นนี่คือวิธีกองทุนจมคือการเก็บเงินเอาเงินที่เป็นค่าเสื่อมไปฝากธนาคารไว้แล้วได้ดอกเบี้ยมาด้วยนะครับ ฉะนั้นการคิดค่าเสื่อมเนี่ยเราก็ต้องเอาเงินที่กันไว้แต่ละปี คือต้องคิดว่าแต่ละปีต้องกันเงินไว้กี่บาทเพื่อซื้อสินทรัพย์ตัวใหม่เนี่ยบวกด้วยดอกเบี้ยที่เกิดจากค่าเสื่อมราคาสะสม ดอกเบี้ยที่เกิดค่าเสื่อมราคาสะสมบอกอาจารย์อ่านแล้วมันงงๆก็คือดอกเบี้ยที่เอาเงินไปฝากธนาคารนั่นแหละธนาคารให้ดอกเบี้ยกลับเรามานะครับฉะนั้นเราต้องหาครับสิ่งที่ต้องหาคือเงินที่กันไว้ในแต่ละปีว่าเป็นเท่าไหร่ สูตรก็คือเอาราคาทุนลบมูลค่าคงเหลือหารด้วย FVIFA คือมูลค่าในอนาคต นะครับ ของเงินที่เข้าเท่ากันหมายความว่าเราใช้สูตรนี้ปกติเราจะเจอ PV ใช่ไหมคราวนี้สูตร FV เนี่ยหมายความว่า มันกำลังจะถามว่าเราจะต้องฝากเงินในแต่ละปีเท่าไหร่เพื่อให้ได้เงิน 500,000 บาทในอีก 5 ปีข้างหน้า ตามทันไหมมันถึงต้องใช้ FV FV คือ Future หาเงินในอนาคต คำถามมัน FVIFA คือต้องฝากเงินในแต่ละปีกี่บาท ในแต่ละปีนะปกติต้องบอกฝากปีละแสนถูกไหมแต่ทีเนี้ยมันมีชดเชยด้วยดอกเบี้ยก็เลยถามว่าต้องฝากเงิน ในแต่ละปีเนี่ยกี่บาทเพื่อให้ได้เงิน 500,000 ในอีก 5 ปีข้างหน้า ถ้าวาดไทม์ไลน์มันก็จะเป็นประมาณนี้ คือเราต้องการเงิน 500,000 วันนี้ 1 2 3 4 ปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีที่0ไม่มีเงินเลยครับยังไม่ฝากเงิน พอสิ้นปีที่1ก็ฝากก้อนที่1ตามทันไหมปีที่2ก็ฝากก้อน x 1ฝากก้อน x 2ก่อนก็ x 3 x 4แล้วก็ใส่ก้อนสุดท้าย x 5รวมกันแล้วเนี่ยพอครบ5ปีต้องได้ให้กับเท่าไหร่ครับ 500,000 ตามทันไหมโดยพื้นฐานของดอกเบี้ยเช่นดอกเบี้ยร้อยละ1ฉะนั้น x 1 x 2 x 3เนี่ยการฝากก็ไม่จำเป็นจะต้องฝากเต็ม 100,000 เพราะว่าเดี๋ยวมีดอกเบี้ยให้อีกเติมดอกเบี้ยให้อีกนะครับตัวแบบนี้เขาเรียกว่าการคิดหามูลค่าเงินคิดไปจากทางซ้ายไปหาขวาทุกก้อนอย่างเงี้ยทุกก้อนแบบนี้เราเรียกว่าค่า future value แต่ถ้าเกิดคิดจากขวามาหาซ้ายมันคือค่า present value ที่เราชอบใช้กันถูกไหมครับแต่บทนี้มันจะใช้ future value นะครับคิดแบบนี้เราก็จะได้เราก็ไปเปิดตารางครับไม่มีอะไรมากนะครับไปเปิดตารางก็จะได้เงินที่ต้องกันไว้แต่ละปีคือเงินที่ต้องไปฝากธนาคารในแต่ละปีนะครับ ลองดูตัวอย่างเพื่ออธิบายได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างนะครับซื้อรถยนต์ 500,000 มูลค่าคงเหลือ 50,000 อายุการใช้ประโยชน์3ปี อาจารย์ลืมสมมุตินิดนึงสมมติว่าฝากธนาคาร ได้ดอกเบี้ยอาจารย์ไม่ได้เขียนให้นะครับ ธนาคารให้ดอกเบี้ย 1% ครับโอ้ซึ่งใกล้เคียงกับความเป็นจริงในปัจจุบันมาก นะครับให้ดอกเบี้ย 1% นะครับเราก็หาเงินที่ต้องกันไว้ครับ ก็คือเอา 500,000 ลบกับ 50,000 เราไปเปิดตารางครับนักศึกษาเปิดตารางท้ายเล่มครับตารางที่เขียนว่า FVIFA นะครับ FV นะ F นะไม่ใช่ P นะ FVIFA ครับอยู่ตารางภาคผนวกที่ 3-3 ครับลองเปิดดูครับ เปิดดูที่ I นะครับที่ period ทุกทีที่ 1% period เท่ากับ 3 ครับเปิดดูตารางสิครับได้เท่าไหร่ครับ3จุดเพื่อนเปิดได้แล้วคือ 3.03 นะครับเดี๋ยวเขียนให้นิดนึงว่าเปิดยังไงตัวนี้ไปเปิดตาราง P โทษทีไม่ใช่ P ติดปากโทษที FVIFA 1% N เท่ากับ 3 ถ้า A ก็หมายความว่าเงินงวดเท่ากันกำลังหาว่าต้องการเงินในแต่ละปีเท่ากันเท่าไหร่นะครับ ก็ เราได้แล้วเราก็ได้คำตอบโอ้โทษทีกดผิด อันนี้หรือเปล่าโทษทีอันนี้ นะครับเราจะได้ทั้งหมด 148,515 บาทโดยประมาณนะ อันนี้คือเงินไปเปิดบัญชีออมทรัพย์เลยครับ นะเหมือนเปิดบัญชีออมทรัพย์เลยไปฝากเลยครับ 148,555 บาทครับทำแบบนี้3 ปีพอครบพอถึงปีสุดท้ายนักศึกษาจะได้เงิน 450,000 ครับอาจารย์ทำไมได้แค่ 450,000 อย่าลืมว่าก้อนนี้1ก้อนเราเอาสินทรัพย์ไปขายได้เงินคืนเท่าไหร่อีก 50,000 ไงครับในอนาคต ถูกไหมครับฉะนั้นเราก็จะรวมกันได้ทั้งหมด 500,000 นะครับฉะนั้นเงินที่กันในแต่ละปีนะครับก็เขียนเลย 148,515 ทุกปีจะกันแบบนี้ เราจะกันเงินแบบนี้ทุกสิ้นปีนะครับพอสิ้นปีที่1นักศึกษาก็เอาเงินตัวนี้ไปใส่ไปฝากธนาคาร 148,515 นะครับธนาคาร คิดค่าเสื่อมให้ โทษทีคิดดอกเบี้ยให้ 1% แต่เนื่องจากว่า วันที่เราฝากเนี่ยเป็นวันสิ้นปีวันนี้ที่ฝากก้อนแรกเนี่ยดอกเบี้ยมีหรือยัง ยังถูกไหมคุณเปิดบัญชีก้อนแรกคืนวันที่31 ธันวา x1 ถูกไหมครับเปิดบัญชีวันนี้วันนี้ได้ดอกเบี้ยไหม ไม่ได้ครับ เพราะมันยังไม่เอามันเป็นเงินก้อนแรกอะเหมือนนักศึกษาไปเปิดบัญชีวันแรกนักศึกษาได้ดอกเบี้ยไหม ไม่ได้ครับนะดอกเบี้ยเป็นศูนย์ครับฉะนั้นค่าเสื่อมราคานะครับก็จะเท่ากับ 148,515 บาท เอา2ก้อนนี้บวกกันครับ นะครับแล้วเราก็สะสมค่าครับ 148,515 บาท โทษทีอันนี้เป็น 500,000 นะครับเอาราคาทุนลบค่าเสื่อมสะสมนะครับเป็นมูลค่าคงเหลือ พอในปีที่2ครับปีที่2ใส่เงินไปอีก 148,515 คราวนี้ปีนี้ได้ดอกเบี้ยหรือเปล่าครับ ได้เพราะว่าเรามีมาแล้ว1ก้อนคือของปีที่แล้วถูกไหมเราฝากมาปีที่แล้วก้อนหนึ่งคือก้อนนี้ ดอกเบี้ยก็จะคิดจากก้อนนี้ครับ จริงๆมันคิดจากค่าเสื่อมราคาสะสมครับ คิดจากก้อนนี้ นะครับเอาก้อนนี้มาคิดครับ คูณ 1% นะครับคูณ 1% จะได้ดอกเบี้ยที่เราได้จากธนาคารนะครับธนาคารจะให้เรามา 1,485 บาทจับบวกกันนะครับได้ 150,000 สะสมได้ 200,000 ตอนนี้เงินในบัญชีเรามีสะสม 298,515 บาท นะครับ มูลค่าคงเหลือนะครับราคาตามบัญชีที่เหลืออยู่ก็ 201,485 นะครับ พอในปีที่3ครับทำเหมือนเดิมครับคราวนี้เราก็เอา คิดดอกเบี้ยจากค่าเสื่อมสะสมครับตัวนี้ คิด 1% นะครับก็จะได้ 2,985 บวกกันนะครับได้ 151,000 บาท 1,500 บาทนะครับ ค่าเสื่อมสะสมพอสิ้นปีที่3จะเป็น 450,000 กับ 15 บาทตัวนี้จะเหลือ 49,985 บาท ที่มันไม่เท่ากับ 50,000 เป๊ะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราใช้เครื่องคิดเลขเรากดไงถ้าใช้ Excel ครับจะลง 50,000 เป๊ะเลย นะเท่ากับ 50,000 เป๊ะทันที นะครับดังนั้นพอสิ้นปีที่3เนี่ย เราสมมุติว่าเราบอกว่าไอ้ตัวรถยนต์เนี้ยเราหมดไม่ใช้แล้วหมดอายุการใช้งานแล้วเราก็ขายรถยนต์ครับเราจะได้เงินที่49,985 ตีสัก 50,000 ละกัน นะตีสัก 50,000 แล้วเราจะได้เงินฝากธนาคารอีกเท่าไหร่ครับ 450,000 กับ 15 บาทตามทันไหมสองก้อนนี้รวมกันจะได้เท่ากับ 500,000 นั่นแหละครับเอา 500,000 เนี่ยไปซื้อรถคันใหม่ ตามทันไหมครับ อันนี้คือมีข้อสมมติฐานว่าจะซื้อรถยนต์ด้วยราคาเดิม เราจะใช้วิธีกองทุนจม นะคือเอาเงินไปฝากเราได้ดอกเบี้ยมาด้วยนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วเราฝากไปจริงๆเราฝากไม่ถึง 450,000 นะครับเพราะเราได้ดอกเบี้ยมาอีกเท่าไหร่กี่พันเนี่ย ประมาณ 4,000 กว่าบาทถูกไหมครับ งั้นเราบันทึกบัญชีเราบันทึกตัวค่าเสื่อม เราก็จะใช้ก้อนนี้บันทึกนะครับ นะเราใช้ช่องนี้บันทึกนะครับในแต่ละปีจะเห็นได้ว่าค่าเสื่อมเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้น จากดอกเบี้ยที่เราคิดเข้ามา นี่คือวิธีกองทุนจมนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะวิธีถัดมาคือวิธีเงินรายปี นะครับวิธีเงินรายปีเนี่ยจะทำตรงกันข้ามกับวิธีกองทุนจม นะครับก็คือวิธีกองทุนจมเนี่ยเรามองว่าสินทรัพย์ที่เรามีเนี่ย นะครับสินทรัพย์เนี่ย 500,000 บาทเราจะไปซื้อในอนาคตอีก3ปีข้างหน้าก็ 500,000 บาทแต่ถามว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักศึกษาคิดว่ารถยนต์วันนี้ 500,000 บาทอีก3ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้ารถยนต์แบบนี้จะ 500,000 ไหม มันน่าจะถูกหรือแพงขึ้น ทำไมถูกทำไมแพง คิดว่าถูกหรือแพง ถ้ารถแบบเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างไปอีก5ปีโดยที่ไม่ออกรุ่นใหม่เอารุ่นเดิมทุกอย่างเลย ต้องข้อสมมติฐานแบบนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ย หรือเครื่องจักรก็ได้เป็นเครื่องจักรเนี่ยเครื่องจักรรุ่นแบบนี้หน้าตาแบบนี้อีก3ปีข้างหน้าเขาไม่เปลี่ยนรุ่นหรอกเครื่องจักรอาจจะ5ปีเปลี่ยนทีนึงอีก3ปีโดยส่วนใหญ่จะแพงขึ้นเพราะอย่างน้อยค่าแรงงานน่าจะเพิ่มขึ้น ถูกไหมค่าครองชีพก็สูงขึ้น ค่าโสหุ้ยต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆก็แพงขึ้นโอกาสที่มันจะถูกมันไม่น่ามีทาง ถูกไหมครับมันถ้ารถยนต์อาจารย์รถยนต์มันถูกลง รถยนต์ถูกลงใช่ครับแต่มันเปลี่ยนประเภทไง จากรถปกติไปอีโคคาร์อย่างเงี้ยสังเกตนักศึกษาสังเกตรถยนต์ถ้าเป็นรถรุ่นเดิมอย่างเช่นสมมติรถเก๋ง โตโยต้าเนี่ยโคโรล่า ราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่วิธีการที่ทำให้ราคามันแพงและสมเหตุสมผลคือทำการเปลี่ยนโฉม พอเปลี่ยนโฉมปุ๊บราคาจะขยับทีละหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่นะครับ ใช้วิธีนี้เขาก็มองว่าไอ้ตัว เราการคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยจะต้องคิดรวมกับตัวเงินที่เรากันไว้เพื่อจะซื้อรถในอนาคตโดยต้องเผื่อเรื่องของการที่มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับก็จะต้องหาเงินหามูลค่าเสื่อมสภาพในแต่ละปีนะครับโดยการคำนวณหา ค่าเสื่อมราคาเนี่ยเอามูลค่าปัจจุบันของการเสื่อมสภาพลบด้วยดอกเบี้ย นะครับของราคาตามบัญชี เมื่อกี้นี้ดอกเบี้ยคิดจากค่าเสื่อมสะสมนะครับอย่าวิธีนี้กับวิธี2วิธีนี้ไม่เหมือนกันนะครับการคำนวณวิธีนี้การคิดดอกเบี้ยให้คิดจากมูลค่าที่เหลืออยู่ มูลค่าตามบัญชีนะครับโดยมูลค่าปัจจุบันของ การเสื่อมสภาพนะครับคิดโดยจากสูตรนี้ครับ เอาราคาทุนลบด้วยมูลค่าปัจจุบันของมูลค่าคงเหลือ หลักการมันเป็นแบบนี้ ถ้านี่เส้นไทม์ไลน์ เอา3ปีพอนะครับ เราบอกว่าตัวเนี้ย พอหมดอายุการใช้งานจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ครับจะขายได้ 50,000 ถูกไหมครับแล้วสินทรัพย์เราซื้อรถยนต์วันนี้คือ 500,000 เวลาคิดค่าเสื่อมเนี่ยเราต้องเอาราคาทุนตัวนี้คือราคาทุน ตัวนี้คือคงเหลือ ถูกไหมครับจะเห็นได้ว่ามันอยู่คนละปีกัน ปกติแล้วเนี่ยเราบอกว่าเอาราคาทุนลบมูลค่าคงเหลือถูกไหมวิธีเส้นตรงอ่ะหารอายุการใช้ประโยชน์ ถ้าอันนั้นคือเรามองแบบเส้นตรงมองง่ายๆแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้ามองความเป็นจริงแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าจำนวนเงินมันอยู่คนละช่วงเวลากัน คุณลบกันแบบนั้นไม่ได้คุณต้องทำไงครับเอาก้อนนี้กลับไปตรงนี้ครับให้มาอยู่วันเดียวกัน แล้วค่อยเอามาลบกันมันก็เลยเกิดเป็นการหามูลค่าปัจจุบันของมูลค่าคงเหลือ นะครับหามูลค่าปัจจุบันของมูลค่าคงเหลือ นะครับแล้วเราก็มาหาต่อว่า ไอ้มูลค่าเสื่อมสภาพเนี่ย พอเราได้มูลค่าปัจจุบันแล้วเนี่ยปกติเราก็ต้องหารเป็นค่าเสื่อมแต่ละปีตามวิธีเส้นตรงถูกไหมทีนี้พอหารไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนว่าไอ้มูลค่าเสื่อมสภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นมูลค่าปัจจุบันเท่าไหร่ ก็ต้องหารด้วย PVIFA ครับ เพื่อให้หาว่าไอ้มูลค่าเสื่อมสภาพเนี่ยที่เราคิดหารเฉลี่ยทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยที่ตามวิธีเส้นตรงอะนะจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่นะครับก็หารด้วยเปิดตาราง PVIFA นะครับ อ่ะ ลองดูตัวอย่าง ตัวอย่างเดิมนะครับรถยนต์ 500,000 นะครับมูลค่าคงเหลือ 50,000 อายุ 3 ปี ดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยนะครับเท่ากับ 1% นะ เราก็หามูลค่าปัจจุบัน นะครับของการเสื่อมสภาพ การเสื่อมสภาพแต่ละปี นะครับก็คือ 500,000 เนี่ยเป็นราคาที่เราจ่ายซื้อณวันปัจจุบันอยู่แล้ว ลบด้วยนะครับ มูลค่าปัจจุบันของเงิน 50,000 นักศึกษาก็ไปเปิด PV ครับเปิด PV ที่ เปิดอะไรครับ PV นะครับเปิดตาราง PV I เท่ากับ 1% นะครับ 1% 3 ปี ไปเปิดตาราง PV ครับ ได้ 0.971 นะครับตัวนี้ได้ 0.971 นะครับนักศึกษาก็หารครับ นักศึกษาไปเปิดตารางต่อครับไปเปิดตาราง PVIFA ครับ 1% 3 ปีเช่นเดียวกัน 1% 3 ปีได้เท่าไหร่นะครับ 2.941 ก็จับหารกัน ทำตัวบนบวกลบกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นะแล้วค่อยหารด้วยตัวล่าง เราจะได้ค่าเสื่อมสภาพในแต่ละปีคือ 150,000 มูลค่าปัจจุบันคือ 153,502 บาท นะครับตัวนี้แหละครับเราจะมาหาเป็นมูลค่าปัจจุบันการเสื่อมสภาพแล้วก็มาหาค่าเสื่อมราคาว่าเป็นเท่าไหร่ มูลค่าปัจจุบันของการเสื่อมสภาพตัวนี้ได้รวมดอกเบี้ยไว้ด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องถอดดอกเบี้ยออกมานะครับเราก็คิดดอกเบี้ย 1% ของ มูลค่าตามบัญชี มูลค่าตามบัญชีของมันตอนนี้เหลืออยู่ที่ 500,000 ถูกไหมครับนักศึกษาก็เอา 500,000 คูณกับ 1% นะก้อนที่1นะครับก็ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 5,000 เอา2ก้อนนี้ลบกันครับ จะได้ค่าเสื่อมราคาของปีครับ เป็น 148,500 กับ 2 บาท นะครับเอามูลค่าราคาทุนนะครับมูลค่าตามบัญชีที่เหลืออยู่ลบด้วยค่าเสื่อมสะสมนะครับเหลือ 351,498 บาท นะครับ พอในปีที่2ครับเราไม่ได้ใช้ค่าเสื่อมสะสมนะครับเราใช้มูลค่าตามบัญชีที่เหลืออยู่ก็คือ 351,498 บาท คูณกับ 1% เอายอดนี้มาคิด 1% นะครับ ได้ 3,515 จับลบกันนะครับ นะครับเราก็หามูลค่าคงเหลือนะครับ ราคาตามบัญชีคงเหลือ นะโดยเอาราคาทุนลบด้วยค่าเสื่อมสะสมนะครับแล้วก็เอาก้อนนี้นะครับไปคิด เอา 201,511 บาทเนี่ยมาคิดนะครับจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 2,000 กับ 15 บาท นะครับราคาคงเหลือจะอยู่ที่ 50,000 กับ 24 บาท อาจจะนิดหน่อยนะครับถ้าตัวเลขไม่ชัดเจนไปดูในหนังสือตารางมีนะ ในหนังสือมีตารางนะครับเกิดมองแล้วไม่ชัดเจน นะครับตัวนี้ก็จะเหลือใกล้เคียงกับมูลค่าคงเหลือนะครับ พอได้ไหม2วิธี กองทุนจมกับ เงินเข้ารายปี บอกอาจารย์หนูจมตั้งแต่กองทุนจมไปละ จมมิดเลยนะ ถัดมาครับ วิธีถัดมาไม่มีเปิดตารางแล้วนะครับเป็นการคำนวณธรรมดาละนะครับ